สวัสดีค่ะ ปานุช กลับมาแล้ว เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็ มานั่งในห้อง business โดยวัย 53 ก็วันนี้จะมีนวดนะคะ ก็ถือว่าเป็นวันโชคดีที่มี คนเขาอยากจะมานวด กับป้านุชวันนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ วันนี้นั่งอยู่ข้างล่าง เปิดเตาพิง ก็ข้างนอกยังเย็น วันนี้ฝนตกแต่ตกแบบหนาวๆนะคะ ก็มาต่อเรื่องของเราค่ะ เรื่องของเราคือเรื่องของป้านุชนี่แหละค่ะ <laughs> ไม่ใช่เรื่องของคนอื่น นะคะ ก็ประมาณว่า วันนี้ ลองมาใช้ มินิไหนลองเสียบตรงนี้สิ น่าจะโอเค เดี๋ยวก็รู้ ก็เห็นประเทศไทยนะคะ ตอนนี้กำลังวุ่นวายเกี่ยวกับการ ช่วยเหลือ ผู้อุทกภัยเหรอ ผู้ได้รับการสูญเสียหรือตึกถล่มนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ขอแสดงความ เสียใจด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอก โลกแบบนี้มันคาดหวังอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าธรรมชาติภัยธรรมชาติก็คือธรรมชาติ ถูกไหมคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็อย่างน้อยหวังว่าทุกคน คงปลอดภัยนะคะ แล้วก็ ว่างๆก็มานั่งฟังช่องป้านุชกันนะคะ ประสบการณ์ของผู้หญิงไทย สามีต่างชาตินะคะ ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยถนัดคำว่า ผู้หญิงต่างชาติ ก็เนี่ยค่ะ ก็มาต่อกันเรื่องว่าทำไมคุณชายเมื่อปี 2005 นะคะ มีผ้าก๊อซแปะหัวมา อันนี้ไม่ใช่ผ้าก๊อซนะคะนี่ผมป้านุช มัดจุกเอาไว้นะคะนั่งหัวเหม่งไง ก็เนี่ยค่ะ เพราะว่าประมาณว่าคุณชายเนี่ยเขาความดันขึ้นถูกไหมคะ เป็นความดันขึ้น แล้วประมาณว่า หมอที่เนี่ยหมอที่แคนาดาเนี่ยเขาให้รอไปตรวจMRI หรืออัลตราซาวด์นะคะ อัลตราซาวด์ก็คือการใช้เครื่องแล้วก็ใช้เจลถูกไหมคะ แล้วก็ดูแต่เผอิญว่า MRI เนี่ยอาจจะดูลึกเข้าไปอีกนะ อาจจะต้องเข้าเครื่องอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าป้านุชเดาไม่ผิดนะ ก็คุณชายเขาก็รอไม่ได้ถูกไหมคะเขาก็รอไม่ได้เขาก็ประมาณว่าฉันไปเมืองไทยดีกว่า เพราะว่าโรงพยาบาลของ ธุรกิจเหรอ รัฐบาลก็ไม่ใช่ เอกชนโรงพยาบาลของเอกชนแถวเส้นสุขุมวิทนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนก็อยู่ด้วยกันกันแถวนู้นสุขุมวิทซอย 11 หรือซอย 23 เนี่ย โรงพยาบาลนี้ก็ให้บริการค่อนข้างเร็วนะคะ ถ้าคุณเสียเงินเข้าไปถูกไหมนะ ก็คุณชายบอกโอเคงั้นเดี๋ยวฉันกลับเมืองไทยไปสัก3 อาทิตย์นะคะ ไปพักผ่อนเราจะถือโอกาส ไปโรงพยาบาล ประเด็นคือเขาจะไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจ ความดันของเขาอะนะคะ ไอ้เราก็ รีบตั้งตาหางานถูกไหมคะเพราะเรารู้สึกแล้วว่าเหมือน sixth sense มันจะบอกอะ sixth sense เรามันจะบอกว่ามันจะต้องเกิดอะไร บางครั้งคุณจำไว้นะคะ ถ้าเกิดคุณมี sixth sense เนี่ย ขอให้ฟังแล้วกรองให้ดีด้วย กรองให้ดีว่า ถ้าเรารู้อะไรบางอย่างเนี่ย ขอให้คิด บางทีอาจจะเกิดขึ้น วันนี้ พรุ่งนี้ แต่บางทีเรื่องเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่างน้อย อีก 6 เดือน 3 เดือนขึ้นไป หรือบางครั้งเขาเรียกว่าเดจาวูเคยสังเกตไหมว่า เอ้ย เคยคิดไว้นะว่าไอ้นี้มันจะเกิดขึ้นอ่ะอันนี้มันไม่ใช่ประเด็น อันนี้ประเด็นเผื่อไว้นี่เดี๋ยวป้านุชจะมาต่อให้ฟังว่าคืออะไร ไอ้ความที่เราก็ รีบหางานดีกว่า เพราะว่าเราต้องใช้เงินละเพราะไอ้เงินที่เราเก็บเอาไว้เนี่ย นะคะ เงินสินสอดที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยมันเริ่มหมด เพราะเราต้องให้แม่ส่งให้ลูกที่เมืองไทยนะคะ เราให้ แล้วไหนจะตัวเราเองที่อยู่แคนาดา เพราะว่าสามีเขาไม่ได้มาให้เงินป้านุชใช้ทุกวันทุกเดือนนะคะ นอกจากถ้าเขาเจ้าชู้หรือเขารู้เขาทำอะไรผิดเนี่ย เขาจะเขียนเช็คเอาไว้ อันนี้คือผลดีของเรานะคะ แต่ก็มันก็ไม่คุ้มกับการเสียความรู้สึกถูกไหม ฉะนั้นเราก็ ไม่อยากคิดมากก็โอเคเขาให้มาเราก็เก็บเขาให้มาเราก็เก็บเพราะเราเป็นคน ถ้าใช้คำว่าเรามีภาระมันก็คือใช้เพราะเราต้องดูแล ลูกที่ เราให้เขาเกิดมาถูกไหมคะ ก็นี่แหละค่ะ ก็เพื่อนป้านุชเขาก็บอกเฮ้ยไปลองทำงานที่นี่ไหมไปฝึกงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะป้านุชก็ได้มีโอกาสได้เจอเพื่อนดีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เราก็ไปสมัครงานเขาไปทำอยู่แล้ว ก็คือเหมือนกับเพื่อนเขาก็แนะนำให้เราไปทำแต่เราก็ไปทำแค่ช่วงพาร์ทไทม์ ก็ช่วงทำงานไปนะคะทำช่วงนั้นป้านุชทำงานอยู่ประมาณสัก2ที่นะคะเช้าที่หนึ่งเย็นอีกที่หนึ่งนะคะส่วนใหญ่ที่เนี่ยที่บริษัทที่เนี่ยเขาจะไม่รับ full time นะคะเขาจะไม่รับ full time เพราะว่าด้วยค่าใช้จ่ายอะไรหลายอย่าง ก็อยู่ที่เราว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณจะทำงานสักกี่ที่ อันนี้อยู่ที่คุณปรับเวลาเอง ก็เดี๋ยวเราเข้ามาคุยเรื่องทำธุรกิจ คุณชายก็โทรมานะถามไอ้ติงต้องไอ้ใจดีเป็นยังไง แล้วก็บอกก็ปกตินะ ฉันก็ทำงานนะ อะไรอย่างนี้ ถูกไหมก็เป็น random ปกติธรรมดา จนเขากลับมาจากเมืองไทย เราก็ถามสารทุกข์เป็นไงเมืองไทยเป็นยังไง อากาศร้อนไหมก็ปกติ เหมือนเราไปเที่ยวเมืองไทยถูกไหมคะ ก็มีอยู่วันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเขาดูเครียดเขาดูเหนื่อยๆนะคะเราก็ยังอยู่ในฐานะที่เป็นภรรยา แต่เรานอนแยกห้องถูกไหมเราก็ถือ เราก็ดูแลเขาหน่อยนะคะเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นอะไรก็แล้วแต่นะคนเราถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยมันต้องรู้จัก forgive การให้อภัย การยกโทษให้กันนะคะอะไรประมาณนี้มันถึงชีวิตคู่มันถึงจะอยู่ได้ยืนถูกไหมคะ ก็มีอยู่วันหนึ่ง เราก็บอกเออเธออยากนวดไหม เดี๋ยวฉันจะนวดให้อะไรประมาณนี้ เพราะตอนนี้ฉันไปฝึกท่านู่นท่านี้เทคนิคนี้เทคนิคนี้เขาก็บอกเออก็อยากโดนอะไรประมาณนี้ ช่วงนั้นป้านุชก็เริ่มซื้อของละ ซื้อของเข้าบ้านก็คือเพื่อมาเพื่อจะหาลูกค้าในบ้าน ก็ซื้อโต๊ะตัวนี้แหละ ไอ้โต๊ะตัวนี้แหละ สินค้าตัวแรกก็ไม่คิดว่าจะอยู่นะเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละ นะคะก็ซื้อจากออนไลน์ก็มาส่งที่บ้านที่อยู่กับสามีคนแรกนะดูไอ้ตัวนี้มันอยู่มานานขนาดไหน เราก็นวดนะคะพอไปถึงนวดช่วงหัว เราก็รู้สึกว่า ผมเขาเป็นคนผมยาวไงเขาเป็นคนผมบ๊อบนะคะแล้วผมสีทอง ก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วอย่างเราก็ไม่ค่อยจะสังเกตเพราะหนึ่งอย่าลืมนะเราแยกห้องนอนกัน เราไม่ได้นอนห้องเดียวกัน เวลาเขาตื่นเช้าเขาไปก่อนป้านุชป้านุชตื่นที่หลังก็ดูแลบ้านไป ก็เราไม่ได้สังเกตว่า ศีรษะนะเขามีผ้าก๊อซแปะหัว นะคะเขาก็ไม่ได้บอกกับเรา เขาไม่ได้บอกกับเรานะคะเราก็ไม่ได้ถาม เพราะเราไม่เห็นข้าวนี่ไม่ต้องพูดถึงเราไม่เคยกินข้าว ไม่เคยนั่งกินข้าวด้วยกัน มันถึงไม่เห็น ก็จนเขามานอนบนเตียง นะคะเตียงนวดป้านุชตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ นานมากตัวนี้แหละ เราก็ นวดหลังถูกไหมนวดหลังเหมือน basic พื้นฐาน standard นวดหลังแล้วมาถึงนวดศีรษะ เราก็รู้สึกว่าผ้าก๊อซตรงเนี้ยมันไม่มีเหมือนเขารู้เขาเอาออกนะเพราะเขารู้ว่าเขาจะมานวดกับน้ำมันกับป้านุช เราก็นวดนวดไป เราก็เจอรู มันคล้ายๆแบบเป็นแผลลึกนิดนึงนะคะ อาจจะสักประมาณครึ่งครึ่งนิ้วอะไรอย่างเงี้ย เป็นรูนะคะ แล้วก็อาจจะบวมๆข้างๆ เราก็ตกใจ เราก็ไม่พูดอะไรนะคะ เราก็ นวดไปก่อน เราก็ใช้เทคนิคที่เราเรียนมาที่เพื่อนสอนมาที่เพื่อนนวดเรามา พอนวดเสร็จปุ๊บวันนั้นเขาก็อยู่บ้าน ก็เลย นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นกัน ก็เลยถามว่าหัวเธอไปโดนอะไรมา บอกหัวอะไร ไม่มี บอกไม่ต้องมาตอแหลฉันไม่ต้องมาโกหกฉัน ฉันนวดศีรษะเธอวันนี้ฉันเห็นรอยแผลเป็นรู แล้วก็บวมช้ำอยู่ตรงกลาง บอกมาซะดีๆ เชื่อไหม ป้านุชเนี่ย เป็นอะไรที่แบบตกใจมากกับอยู่กับเขามานานพอสมควรนะคะ อยู่กับเขามานานจนรู้นิสัยเขาว่า เขาเนะ่ะถ้าเรื่องอะไรที่มันจะต้องเอาเรื่องเนี่ยเขาเอาเรื่อง ก็เขาก็บอกว่าเขาไปเดินแถว ก่อสร้าง แล้ว ของตกหล่นใส่หัวเขา เราก็นึกอยู่ในใจ ใช่เหรอ คนคนนี้ให้ของหล่นตกใส่หัวแล้วไม่เอาเรื่องบริษัทนั้น ก่อสร้าง ฝรั่งอะนะคะ เวลาเขาไปเมืองไทยเนี่ย เขาจะมีความรู้สึกว่าเขามี power อันนี้เรื่องจริงนะคะเขาถึงว่าสมัยก่อนไม่รู้นะสมัยนี้ไม่รู้สมัยก่อนเนี่ย เพราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีฝรั่งต่างชาติจะมาเที่ยวเมืองไทยถูกไหม แต่เดี๋ยวนี้มันกระจายไปทั่วไปหมดเลยถูกไหมคะณปัจจุบัน 2025 เนี่ย แต่สมัยเนี่ย สมัยป้านุชพูดถึง 2005 นะ 2005 ไม่ใช่ 2025 เขาบอกเขาเดินผ่านก่อสร้าง แล้วขวาน เขาใช้คำว่าขวานหล่นใส่หัวเขาโอ้ย axe หล่นใส่หัวหรือของอะไรที่หล่นใส่หัวแล้วบอกเอ้าแล้วเธอไม่เอาเรื่องเหรอ โอ้ฉันไม่อยากเสียเวลา เขาใช้คำว่าเขาไม่อยากเสียเวลาป้านุชไม่เชื่อหรอกค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะลักษณะจากแผลเนี่ยเหมือนจะโดนก้นขวดตีมากกว่านะคะเพราะแผลพวกนี้มันจะเป็นรอยลึก ไม่ลึกสิ เหมือนเขาโดนอะไรตีมากกว่า ไม่ใช่ขวานนะคะถ้าขวานเนี่ยคงน่าจะลงกระบาลศีรษะ ตายคาที่ใครจะว่า เราก็นึกในใจ ใช่ละอีนี่ ไปเค้นถามมันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมคะเราก็รู้แล้วว่า เขาโกหกว่าของหล่นใส่หัวเขาตอนเขาเดินผ่านก่อสร้าง ถ้ามันหล่นจริงๆนะถ้ามันหล่นจริงๆนะเขาต้องฟ้องบริษัท จ้างทนายฟ้องบริษัทเพราะเขาก็รู้จักทนายหลายคนที่เมืองไทยนะคะแล้วก็ต้องเอาเรื่อง จะมาบอกโอ้ยฉันไม่อยากเสียเวลามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดคุณตาย แล้วคุณไม่กลับแคนาดามาหาพ่อหาแม่แล้วทำยังไง เราก็ต้องเป็นคนว่าผัวฉันอยู่ไหน ไอ้ฝรั่งฉันอยู่ไหน ผัวฉันกลับเมืองไทย ถูกไหมก็เป็นเรื่องของเราอีก แต่คุณชายบอกว่าของหล่นใส่หัวป้านุชนะขำอยู่ข้างในนะขำอยู่ข้างในว่ามึงโกหกกูได้ก็โกหกไป ดีนะยังรอดกลับแคนาดามาได้นะคะสรุปก็คุณก็เลยถามว่าโอเค แล้วเธอได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลไหม สุดท้ายใบตรวจก็ไม่มีค่ะ แสดงว่าคุณชายนะไปไม่ถึงโรงพยาบาลด้วยซ้ำที่ไอ้ต้องไปตรวจไอ้ความดันที่เป็นลูกก้อนใหญ่ของเขามาตรงเนี้ยนะคะเอาแล้วกัน ถ้าคุณอยากจะมีสามีต่างชาตินะคะขอให้รู้จักนิสัยเขาดีๆ รู้จักนิสัยเขาแบบลึกๆ อย่าเพิ่งไปแต่งด้วย ให้อยู่กันก่อนนะคะนี่คืออย่างหนึ่งที่ดีสำหรับคนแถวฝรั่งหรือยุโรปเนี่ยคืออยู่ก่อนแต่ง อันนี้ถือว่าดีอย่างเพราะถ้าเกิดมีปัญหาหรือมีประเด็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเราจะได้ ไหวตัวทันถูกไหมคะไหวตัวทันแต่ป้านุชมานี่ในฐานะวีซ่าแต่งงานมามันก็แบบมันต้องแต่งถ้าไม่แต่งเขาก็พาเรามาไม่ได้ ถูกไหมคะ ก็เนี่ยค่ะสามี ของหล่นใส่หัวเราไม่ฟ้อง เราก็ไม่ได้ไปหาหมอสรุปคุณชายก็มาที่โรงพยาบาลที่นี่เหมือนเดิม โรงพยาบาลเขาก็จะให้ยาลดความดัน ถูกไหมคะเขาให้ความดันมาแต่เหมือนว่า คนบางคนนี่มันก็ดื้อป้านุชก็ดื้อนะป้านุชเป็นคนดื้อเขาเรียก stubborn เขาก็อาศัยกินยาหมอแต่เขาก็ยังดื่มเหล้าอยู่ พักผ่อนไม่เพียงพอ กินอาหารไม่มีสุขภาพ นะคะด้วยวัยของเขาก็ช่วงนั้นก็เกือบประมาณ40 47 48ประมาณนั้นนะคะป้านุชเลิกกับเขาตอนเขาเข้า50เลข5นี่มันจริงๆนะเดี๋ยวมาคุยฟังเลข5เนี่ยอาถรรพ์นะคะพวกเบนเขาเรียกชงอ่ะปีชงอ่ะเลข5นะคะ ก็เนี่ยค่ะประมาณว่าเขาก็กินยาหมอก็ไม่ดีเขาก็ไปสั่งยามาจากอินเดียสั่งยาประเทศนู้นประเทศนี้ ก็ไม่ดีขึ้น ก็ไม่ดีขึ้นนะคะเขาก็ทำตัวแย่ลงไม่ได้แย่ขึ้นสิก็คือเขาเอาความเครียดของเขาก็ไปดื่มแอลกอฮอล์เขาบอกว่าถ้าเขาดื่มเหล้าเนี่ยเขาจะรู้สึกสบายขึ้นแล้วเขาจะนอนหลับ เขาจะผ่อนคลายอะไรประมาณนี้เราก็ไม่รู้สึกว่า มันขัดแย้งกันอะไรประมาณนี้แต่ก็เรื่องของเขานะคะนี่คือประเด็นที่ว่าคุณชายกลับมาก็คือ ของหล่นใส่หัว ย่านแถวสุขุมวิท แต่ไม่เอาเรื่องคนงาน บริษัทก่อสร้างตรงนั้น โดนตีแน่นอนอาจจะไปเที่ยวกลางคืนเพราะเรารู้นะคะเพราะว่าอีเนี่ยเวลาเขาเมาเนี่ยเขาจะกาง ก็มาดูที่ช่องของพี่วินลุมฝรั่งอันนี้ก็ไม่แปลกใจว่าผัวเราก็คงประมาณนั้นแหละกลาง นะคะใหญ่ แล้วก็โดนพี่ไทย อันนี้เป็นเรื่องที่เขาสร้างขึ้นเองนะคะสร้างขึ้นเอง เราไม่ได้ไปยุ่งนะคะเพราะว่าจำได้ว่าตอนปนุษวันเกิดวันตอนช่วง28อายุ28มั้งไปแถวสุขุมวิทกัน นะคะไปแถวสุขุมวิทกันเราก็บ้าเล็กๆนะคะเราก็ จ้างน้องสาวมานั่งคุยกันเรานั่งคุยคนนึงของเขาคนนึงประมาณนี้นะคะ เราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะเราก็ชินกับสาวประเภท2อยู่แล้วนะคะเพราะตอนปนุษทำงานแต่งหน้านี่ก็ประมาณว่าเพื่อนสาวประเภท2เยอะมากนะคะแต่บางคนเราก็รู้จักบางคนเราก็ไม่รู้จักแต่ช่วงนั้นน่ะแล้วเขาก็ถามว่าวันเกิดเธอเธออยากทำอะไรก็บอกเราไปเที่ยวแถวซอยนานากันไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่อยากไปไหนไกลถูกไหมคะ เราก็ไปนะคะเราก็ไป ก็เลยสั่งสาวหรือสาวประเภท2มานั่งนะคะเขาก็ถามนะคะพี่เขาก็ถามเขาน่าจะอายุมากกว่าก็คือสาวประเภท2น้องนี่ใจถึงนะน้องเนี่ยเหมาพวกพี่มานั่งคุยกับสามีแล้วน้องเนี่ยน้องโอเคเหรอเราบอกโอเคไม่เป็นไรเพื่อนหนูเยอะแยะอะไรอย่างนี้เราก็มานั่งคุยกันบอกโอ้เธอนี่ใจดีนะคะแต่เราก็เห็นว่าสามีเราเดินไปกับพี่อีกคนหนึ่งในห้องน้ำชาย ในห้องน้ำชาย แต่เราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันนะในห้องน้ำชาย เราก็คุยกับพี่ที่เขานั่งกับเราแล้วบอกแล้วพี่ทำงานตรงนี้เป็นยังไง เคยรู้จักคนนี้ไหมอะไรอย่างงี้ไหมก็คุยปกติ แต่เราจ่ายเครื่องดื่มเครื่อง drink ให้เขานะคะ เราก็ entertain เขาเขาก็ entertain เรา เราก็อยากรู้ว่าคนที่ใช้ชีวิตกลางคืนเนี่ยแล้วมาเป็นสาวประเภทสองสมัยก่อนเนี่ยเขาคิดอะไรยังไง เพราะตอนที่ป้านุชทำงานแต่งหน้าให้กับสาวประเภทสองแถวสุขุมแถวพัดพงเนี่ย ก็จะมีพี่บางคนเนี่ยที่เขาไม่อยากทำแต่เขา ไม่มีทางเลือก คือเขาต้องทำเพราะเขาต้องเลี้ยงลูกตั้ง 4-5 คน เราก็แบบ แต่งหน้าอยู่ก็ตกใจก็คุยกันนะเราก็คุยพี่มาอยู่งี้ได้ไงนู่นนี่บอกพี่ไม่อยากทำเมียไม่รู้ด้วยว่าพี่มาทำ นะคะชีวิตคนเรานี่มันยิ่งกว่าละครจริงๆนะเพราะว่าถ้าคุณไม่เจอเนี่ยคุณก็ไม่รู้กับตัวว่าไอ้สิ่งที่ลำบากที่สุดในชีวิตเนี่ย มันต้องแลกกับอะไรมาบ้าง นะคะมันแลกอะไรกันมาบ้างก็ สามีป้านุชออกมาจากห้องน้ำกับพี่คนหนึ่งแล้วเห็นเขาหนุ่งหนิงหนุ่งหนิงกันเราก็ไม่ได้ซีเรียส เพราะว่าเขาผู้ชายกันอยู่แล้วถูกไหมฮะแต่อยู่ที่ว่าผัวเราเนี่ยจะไปถึงไหนอะไรประมาณนั้นเหมือนกับเป็นการลองใจอย่างหนึ่งนะ เราก็เห็นแล้วค่ะว่าพี่คนนั้นมือเข้าไปล้วงอวัยวะเพศของสามีเราคุณชายก็ตาเหลือก <laughs> เขาก็มากระซิบบอกป้านุชว่าเนี่ย เขาคนนี้เขาอยากจะกลับไปโรงแรมกลับไปห้องกับเราด้วย เราก็นึกอยู่ในใจว่าเธอไม่รู้เหรอ ว่าสาวสองคนที่เธอนั่งด้วยเนี่ย ชายแท้หรือหญิงแท้หรือหญิงปลอมเขาบอกเขาไม่รู้แต่เขามาจับไอ้นั่นของฉัน เราก็ขำขำ เราก็ให้เกียรติพี่สองคนนะคะพี่สาวประเภทสองเนี่ยสองคนว่า สนุกแค่ตรงนี้บอกสามีเรานะไม่ได้บอกพี่สองคนเพราะเขารู้แล้วว่าเรารู้ว่าเขาเป็นอะไร ถ้าเธอจะสนุกวันนี้วันเกิดฉันเธอสนุกแค่นี้พอไม่ต้องพาเขากลับไปที่โรงแรม จบนะ พี่ที่เขานั่งบอกก็แปลกเนาะน้องนี่ก็ใจถึงอะไรประมาณนี้นะคะ บางทีเราก็แปลกคนนะนี่เป็นคนแปลกคนว่า ถ้าเราไม่ลองใจคนเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าเขาสันดานแท้ๆเขาออกมายังไง ก็สรุปก็วันนั้นก็คือเราก็กลับโรงแรมกันสองคนพี่สองคนนั้นที่เป็นสาวประเภทสองเขาก็ไม่ได้กลับมากับป้านุช ฉะนั้นเนี่ยป้านุชไม่แปลกใจแล้วว่าคุณชายเนี่ยเขา ไปโดนใครตีหัวมาประมาณนั้นเพราะว่าเขารู้สึกว่าเวลาเขาเมาเนี่ยเขาจะไม่รู้เรื่องหลายๆอย่างถ้าใครที่ติดตามช่องป้านุชมาเนี่ย ล่าสุดที่ว่าตอนลงสนามบินเนี่ยเขาพกของเขาซื้อของที่เป็นอาวุธสงครามติดกระเป๋ามาด้วยเขายังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรเขาแพ็คอะไรมาด้วย จนต้องมาโดนล็อกแขนใส่กุญแจมือเกือบเข้าคุกเกือบเข้าคุก นะคะเนี่ยก็ประมาณว่า เป็นเมียฝรั่งนี่คุณต้องใช้สติเยอะๆนะคะ แล้วยิ่งมาอยู่ที่นี่คนเดียว หัวเดียวกระเทียมลีบ หันซ้ายหันขวา คุยกับใครล่ะ ปรึกษาใครล่ะ มันไม่มีอ่ะ ขอความช่วยเหลือใครก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่านี่มันเป็นเรื่องของครอบครัวถูกไหม ฉะนั้นนะคะ ก็มาเป็น อุทาหรณ์ให้ฟังว่าถ้าเกิดคุณอยากได้สามีต่างชาติจริงๆเนี่ย คุณต้องรู้อะไรบ้างก่อน คุณต้องมองให้เขาเห็นก่อนว่าเขาเนี่ยเป็นคนนิสัยจริงๆ มนุษย์ดูข่าวนี่เดี๋ยวนี้ชาวต่างชาติเนี่ยฆ่าหญิงไทยเยอะนะ ฆ่ากันแบบ เลือดเย็นเลย ท้องด้วย นะคะท้องด้วย ใส่ถังขยะสีเขียวแล้วไปทิ้งในป่าแล้วขี่มอเตอร์ไซค์หนีข่าวเดี๋ยวนี้ยิ่งดูยิ่งน่ากลัว ลูกข่มขืนแม่ก็น่ากลัว เดี๋ยวนี้โลกเรานี่มันเปลี่ยนไปเยอะแล้วค่ะ เปลี่ยนไปเยอะมากนะคะ ฉะนั้นถ้าใครยังมีชีวิตกันอยู่นะคะดูแลตัวเองให้ดีนะคะแล้วยิ่งตอนนี้เงินทองหายาก โลกก็เขย่า โลกจะแตกนะคะตอนนี้เดี๋ยวเรามาติดตามช่องเกี่ยวกับ วัย50นะคะคุณจะดูแล financial ของคุณได้ยังไงนะคะแล้วก็เดี๋ยวป้านุชจะมาคุยเรื่อง ถ้าคุณมาอยู่เมืองนอกเนี่ยว่าคนอยู่เมืองนอกเนี่ยเขาใช้ผลประโยชน์จากการอยู่เมืองนอกอะไรยังไง ดีไหมคะหรือถ้าใครคิดอยากจะออกมาอยู่เมืองนอก มาฟังช่องป้านุชค่ะก่อนมานะคะว่าจะต้องสูญเสียอะไรบ้าง ดีไหมเดี๋ยวป้านุชขอตัวทำงานก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะอุตส่าห์มาฟังกัน ฟังกันยาวๆ เดี๋ยวเรื่องทนายความมาละเรื่องหย่ามาละเรื่องเปิดร้านมาละนะก็มาฟังกันเป็นอุทาหรณ์แล้วก็มาใช้ความคิดว่าเราจะเสี่ยงที่จะเสียเวลาชีวิตจากครอบครัวแล้วมาอยู่กับตรงนี้ดีไหม แล้วมันจะคุ้มไหมโอเคไหมคะ เริ่มร้อนละ <laughs> เริ่มร้อน เดี๋ยวจะไปทำงานก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย